มีคนโพสต์แชร์ข้อมูลซึ่งเป็นข่าวซึ่งมันไม่ได้ถูกตามข้อเท็จจริงเสร็จแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็ลบแล้วก็ขอโทษแล้วเนี่ย แล้วยังมีการดำเนินคดีกับเขาอีกเนี่ย คืออันนี้มันไม่เป็นการจับผิดมันจะเรียกว่าอะไรไงคือการใช้พรบคอมในยุคนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างมาก ต่อให้เนื้อกฎหมายไม่มีปัญหาซึ่งจริงแล้วเนื้อกฎหมายมันก็มีปัญหาอยู่เนี่ยแต่การบังคับใช้กฎหมายมันมีไง ในกรณีของการปฏิบัติหน้าที่ของพันเอกบุรินทร์ ของบิ๊กโจ๊ก และในสิ่งที่รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณวันนี้แทบจะยอมรับเองเนี่ยตอนที่ประชาชนก็ถามเรื่องเนี่ย มันทำให้เรามองไปถึง ความเป็นไปได้นะที่จะเกิดปัญหาถ้าเกิดพรบไซเบอร์เนี่ยถูกบังคับใช้ในทางเดียวกันกับพรบคอม นะ ฟังคุณพนิกาวานิชชี้แจงเกี่ยวกับกรณีของพลโทพงศกรรอดชมพูที่ท่านยอมรับผิดในประเด็นนี้แล้วก็เอาโพสต์ที่แชร์เนี่ยลงแล้วก็ขอโทษแล้วก็ยังถูกเล่นงานอยู่นะลองฟังคุณพนิกาชี้แจงในประเด็นนี้
การที่พลโทพงศกรแชร์ข่าวที่เป็นข่าวปลอม เรื่องนี้ท่านก็ยอมรับว่าท่านก็ผิดพลาดที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ดี แต่ไม่ได้มีเจตนาร้ายอย่างแน่นอน ไม่ได้มีเจตนาที่จะมุ่งโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่งพลเอกประวิตรเป็นบุคคลสาธารณะ เมื่อท่านเห็นว่ามีข่าวนี้ท่านก็ถือว่าเป็นสิทธิในการตรวจสอบของสาธารณะพลโทพงศกรเองก็เป็นบุคคลสาธารณะเป็นนักการเมือง ย่อมถูกตรวจสอบโดยสาธารณะได้เช่นกันค่ะห่างกันเกือบ10 ปี คดีความที่เกิดขึ้นกับบริษัท นี้เนี่ยนะคะเป็นคดีความที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณปี 5051 และหลังจากนั้นมีการเกิดคดีความฟ้องร้องกันแล้ว มีการฟื้นฟูกิจการแล้วก็หาผู้ลงทุนรายใหม่ คุณธนาธรเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกผู้หลักผู้ใหญ่ขอร้องว่าให้เข้าไปช่วยซื้อ และคุณธนาธรก็ได้เข้าไปช่วยซื้อในช่วงเวลาหลังจากที่เกิดคดีความแล้วนานหลายปี และก็ได้ขายหุ้นนั้นไปหมดแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าสู่การทำงานการเมือง เพราะฉะนั้นการปล่อยข่าวว่าคุณธนาธรไปเกี่ยวพันกับหุ้นที่ฉ้อโกงหลอกลวงประชาชน จึงเป็นความตั้งใจที่จะปล่อยข่าวเท็จ